ความสกปรกเท่านั้นมันก็เสียตัวของมันเอง เราดีอยู่เสมอ หากเราไม่ดีใครจะชมเชยขนาดไหนก็เถอะ มันก็เท่าเดิมนั่นแหละ อยู่ที่ตรงนี้เรื่องศาสนาเรื่องความจริงเป็นสำคัญ นี่มันถึงไม่ได้เรื่อง หาปฏิบัติเลาะและแหละหาความจริงจังไม่ได้ ที่จะมาพูดให้ฟังเรื่องหลักการภาวนาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เงียบไม่ได้เรื่องอะไรเลย เป็นเพราะเหตุไร ของจริงมีอยู่ประจำแท้ๆในกายในจิตของตัวเองสอนก็สอนลงที่นี่ที่ของจริงนี่ ซึ่งควรจะพินิจพิจารณาค้นคว้าตามหลักความจริงให้เห็นขึ้นมารู้ขึ้นมาดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่าน ทรงบำเพ็ญมาและบำเพ็ญมา ทำไมหนีจากหลักสัจธรรมความจริงอยู่ที่นี่ ขุดค้นลงที่นี่มันไม่รู้ได้เหรอมันต้องรู้ ไม่มีเรื่องสมัยกาลสถานที่อันใดที่จะมา กีดขวางบังคับปฏิปทาเครื่องดำเนินอันถูกต้องดีงามของผู้ปฏิบัติดีอยู่แล้ว ให้แคล้วคลาดจาก ผลที่จะพึงได้รับมากน้อยตามกำลังของตน หลักการปฏิบัติเป็นของสำคัญ ไปตื่นลมตื่นแรงอยู่นี่เดี๋ยวนี้ศาสนามีแต่ลมนะ ลมปาก เรียนซะจนปากจะฉีก แล้วได้ลมมันมาก็มาอวดน้ำลายกัน เหมือนสุนัขแล้วกัดกันด้วยน้ำลายฟุ้งกัดกันเอาจำแต่ชื่อของกิเลสตัณหาอาสวะจำชื่อของอรรถของธรรมของมรรคผลนิพพาน ได้แต่ชื่อเท่านั้นก็ว่าตัวรู้ตัวฉลาด กิเลสตัวเดียวไม่หลุดลอยออกเลยหัวใจมันร้อนยิ่งกว่าภูเขาไฟทั้งโลก ไม่เห็นโทษของตัวเอง บ้างเลย ในเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทนี่ทำสาม ประการนี้เกี่ยวเนื่องกันปริยัติได้จากการศึกษา อย่างน้อยเบื้องต้นพระอุปัชฌายะ ให้โอวาทสั่งสอนแล้วนั่นคือปริยัติ เกสาโลมานาคาดันตาตะโจ ตะโจดันตานาคาโลมาเกสาผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น แล้วก็ย้อนกลับมา ให้พิจารณาอาการเหล่านี้ถอยหน้าถอยหลังจนเป็นที่เข้าใจ ด้วยความมีสติด้วยความจงใจทำอย่างจริงจัง นี่แหละคือ กุญแจเปิดมรรคผลนิพพาน หรือนี่แหละคือเครื่องปราบกิเลส กิเลสมันชอบยึดชอบถือสิ่งเหล่านี้ นี่ก็ปริยัติ จากนั้นเราก็ลุกขโมลเสนาสนัง สอนอีกแล้ว นิสายปปชาตัทธโวยาวชีวังอุสาโหกรณังโย เป็นต้น บรรพชาทั้งหมดแล้วให้เธอทั้งหลายไปเที่ยวอยู่ตามรุกขมูลร่มไม้ชายป่าชายเขาว่ากันไปเรื่อยตามถ้ำเงื่อมผา ในป่าโลกพงไพ่ที่ไหนก็จะเป็นที่สะดวก กายสบายใจในการบำเพ็ญสมณธรรมให้อยู่ในสถานที่นั้นและทำความอุตสาห์พยายามนี้ตลอดชีวิตเถิดนั่น นี่คือปริยัติได้เรียนมาแล้วทุกคนจากวิชา ทำไมไม่ทราบว่าปริยัติคืออะไร จากนั้นก็ปฏิบัติตามเกสาโลมานะขาทันโตท่านตันตาตะโจท่านพิจารณายังไงเอาพิจารณาลงไปสิ ผมมันเป็นยังไง ความสกปรกโสมมของมันใครทำไมถึงเทิดทูนมันนักหนาเชิดชมเชยมันนักหนาจึงตกลงไปหาอาหาร ซึ่งเป็นที่รับทานเท่านั้นเส้นเดียวนั้นก็ขยะแขยงกันมันเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นของดีของสกปรกของสะอาดทำไมจึงต้องเป็นอย่างนั้นขยะแขยงกันทำไม กลืนมันไปหมดนั่นเป็นไร ที่เกิดที่อยู่เป็นยังไงผมขน มันอยู่ในที่สกปรกเกิดจากที่สกปรกในร่างกายนี้เป็นบ่อแห่งความสกปรกแก่กองแห่งความสกปรกทั้งสิ้น ปฏิกูลโสโครกทั้งนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากสถานที่นั้นตัวมันเองก็เป็นตัวปฏิกูลโสโครกอยู่แล้วพิจารณาไปเห็นตามความจริง เล็บก็ดูเอา ฟัน ก็กระดูกนั่นแหละตัวสกปรกต้องล้างอยู่เรื่อยไม่งั้นเหม็นฟัน หนัง มันหุ้มกระดูกอยู่นี่ พอดูกันได้แล้วก็หลง กันด้วยหนังนี่เท่านั้นน่ะบางๆ นี่นะ โลกจะมาฉลาดได้ยังไง เมื่อมันหลงแค่นี้หนังเฉยๆก็เสกสรรปั้นยอว่าสดสวยงดงามว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคล ถ้ามันหาความจริงอย่างนั้นไม่ได้ มีแต่ความจริงก็แต่ว่าธาตุแต่ว่าขันธ์เท่านั้น นี่ภาคปฏิบัติพิจารณาให้เห็นตามความจริงนี่ พิจารณาไม่หยุดไม่ถอยทำไมจะไม่รู้ จิตอย่าปล่อยมันไปที่อื่นเคยปล่อยมาพอแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้าง เราควรจะนำมาบวกมาลบกันตั้งแต่วันเกิดมามันเคยคิดเคยปรุงเรื่องอะไรตั้งแต่จะไม่บวชปล่อยจิตปล่อยใจซะจน เสียเนื้อเสียตัวไปมีมากมายเสียผู้เสียคน เพราะการปล่อยใจ เดี๋ยวที่เวลานี้เราจะรักษาใจให้เป็นของมีคุณค่าอันใดที่ไม่ดีสำลอกปอกออก จากใจใจรับความสงบร่มเย็น ด้วยการปฏิบัติแต่เพราะอย่างยิ่งเราเป็นนักบวชนี่แล้วนี่ มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ตามหน้าที่ของตนตามความมุ่งมั่นของตนที่คิดเอาไว้ พิจารณาเห็นชัดเจนเลย อันไหน อาการใดที่เป็นที่เหมาะสมไม่ว่าแต่เพียงผมขนและฟันหนังแม้เนื้อเอ็นกระดูก และอื่นๆที่มีอยู่ในร่างกายนี้เหมาะสมอาการใดกำหนดพิจารณาอาการนั้นเป็นอารมณ์ของใจได้ทั้งนั้นนี่ท่านบอกว่าตจะปัญจกกรรมฐาน บอกกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้านี่เป็นต้นคือครอบไว้หมดเลยพอถึงหนังยังอยู่เวลาไม่พอ ในการรวมสั่งสอนกุลบุตรขณะที่บวช ท่านจึงสอนเพียงแค่นี้จากนั้นก็ อธิบายต่อไปถึงเรื่องอาการ32มันเป็นอาการรวมเข้าก็ เรียกว่าสัตว์ว่าบุคคลก็เรียกกันไปอย่างนั้นแหละ มีความจริงที่ไหน เรามาถือมาจริงมาจังว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายของสวยของงามสกปรกขนาดไหนก็มาเสกสรรปั้นยอเอา ฝืนความจริงมันก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนะสิ เอาความสุขความสบายความเบาอกเบาใจมาจากที่ไหนเพราะฉะนั้นท่านถึงได้เปิด เผยสิ่งนี้ด้วยตจะปัญญากกรรมฐาน พิจารณาแยกแยะดูให้ดี ออกจากนั้นก็เข้าถึงเนื้อถึงเอ็นถึงกระดูก ม้ามหมักหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าพิจารณามันแหลกไปหมดเป็นไร ให้มันหนีไปไหนจิต ปล่อยไปไหนก็ปล่อยไปแล้วมันมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายนำมาสู่ตัวเองเพราะการปล่อยใจ นี่การรักษาใจจะมีความทุกข์ความลำบากขนาดไหนก็เป็นความทุกข์เพื่อจะถอดถอนกิเลสตัณหาสวะซึ่งเป็นตัวข้าศึก ทุกข์อันนี้ทุกข์มีคุณค่าไม่ทุกข์อย่างแบบลอยๆนำไฟมาเผาเราอยู่เฉยๆเหมือน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการปล่อยใจมันผิดกันตรงนี้ ทุกข์เพราะการรักษาใจกับทุกข์เพราะการปล่อยใจเป็นยังไงเทียบกันสิทุกข์เพราะการปล่อยใจนี้เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาสวะฉุดลากไป ปล่อยไปตามมันคล้อยไปตามมันแล้วขนทุกข์เข้ามาเผารนหัวใจไม่มีหยุดหย่อน ไม่มีอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนมีแต่ฟืนแต่ไฟเป็นอันเป็นผลเกิดขึ้นจากการปล่อยใจ นี่ความทุกข์ในการบังคับบัญชาจิตใจให้อยู่ในร่องรอยในกรอบแห่งธรรมเพื่อจะ ถอดถอนกิเลสซึ่งเป็นตัวข้าศึกสำคัญนี้จะทุกข์ขนาดไหน ทุกข์ขนาดไหนสุขก็จะเกิดขึ้นขนาดนั้น นี่เป็นความทุกข์ที่มีคุณค่าเป็นความ ทุกข์ที่มันยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นจนเป็นที่พอใจ ควร รับทุกข์อันนี้ควรสู้ไม่ควรถอย เป็นลูกศิษย์ตถาคตมุ่งต่อมรรคผลนิพพานแล้ว มีอะไรที่ประเสริฐเลิศโลก ในสามโลกธาตุนี้ก็ฟังเลย ให้จังทุกขังอนัตตาครอบอยู่หมดแล้วเราจะหวังเอาอะไรเป็นที่พึ่ง มีแต่จิตดวงเดียวที่จะแก้ให้ออก เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราอยู่ตลอดเวลาเรายังไม่ทราบเลย กิเลสประเภทนั้นเข้ามาเหยียบย่ำกิเลสประเภทนี้เข้ามาเหยียบย่ำทำลายอยู่ไม่หยุดไม่ถอยทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนกิเลสโอจิตใจมีความทุกข์ความลำบากเพราะสิ่งเหล่านี้ย่ำยี เพราะฉะนั้นจึงเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราผู้เป็นเจ้าของคือสติปัญญาเป็นสำคัญ มีความเพียรเป็นเครื่องหนุน ที่จะ ช่วยเหลือจิตใจให้รับความสงบ ไม่ถูกสิ่งเหล่านี้ฉุดลากเหยียบย่ำทำลายเสียทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน โดยถ่ายเดียว จิตเมื่อได้รับการบังคับบัญชา การรักษาการบำรุงอยู่เสมอต้องมีวันหนึ่งจะต้องอย่างเข้าสู่ความสงบมันหนีกำลังของมรรคไปไม่ได้มรรคคือสติเป็นสำคัญ ความเพียรหนุนอยู่ตลอดเวลาความอดความทนทุ่มลงไปเลย เราเอาความอดความทนไปทุ่มใส่อย่างอื่นเราทุ่มมาพอแล้วเกิดประโยชน์อะไร อย่างนี้เวลานี้เราจะเอาความอดความทนความ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างใน อิทธิบาททั้งสี่คือฉันทาวิริยะจิตตวิมังสามุ่งเข้ามาสู่จุดเดียวนี้เอาทุกข์ก็ทุกข์ตายก็ตายด้วยความเพียรไม่เป็นไร เราสวดกุศลาให้เราอยู่แล้วไม่จำเป็นจะ ต้องกลัวว่าใครจะมาสวดกุศลาให้ เอาสิเอาให้ได้สวดกุศลากิเลสเป็นไร ถ้าเรามีกุศลาแล้วกิเลสต้องตาย ถ้าเราไม่มีกุศลาแล้วอกุศลานั่นกิเลสเหยียบย่ำทำลายเผาเราตลอดเวลา เผาทั้งเป็นนี่แหละกิเลสมันเผามาตั้งแต่วันเกิด ออกจากนั้นก็เผาไปภพน้อยภพใหญ่เผาไปทุกภพทุกชาติไม่หยุดไม่ถอยมีแต่กิเลสเผาเรา เราไม่เคยได้เผากิเลสสักทีนี่เราพยายามจะเผากิเลสด้วยกุศลธรรมมาคือความเฉลียวฉลาดสติปัญญามีเท่าไหร่ทุ่มลงไป ทุกข์ก็ทุกข์โลกนี้เกิดมาในท่ามกลางแห่งความทุกข์จะเอามี ความสุขความสบายโดยที่ไม่ประกอบเหตุอันใดเลยอยู่เฉยๆให้เป็นความสุขขึ้นมานี้มันได้อย่างไร ไม่ใช่คติธรรมดา เราเป็นนักรบต้องเอาไม่ถอย ลองพิจารณาตามที่ว่านี่มันจะไปไหนพ้นไปไหนได้วะ ถ้ามีความจริงจังกับการพิจารณาจริงๆ ต่อสู้กันด้วยสติปัญญาต่อสู้อดทนตายเฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์ ทนเท่าไรสติปัญญาหมุนติ้วเข้าไปติ้วเข้าไปเอาไม่มีที่ออกไม่ต้องออกมีแต่พุ่งบุกหน้าเลย จะตายก็ตายข้างหน้าไม่ถอยหลัง นี่นะความจริงเวลาจะเกิดขึ้นเวลาจนกรอบนี่สติปัญญาทุ่มลงไปทุ่มลงไป เมื่อมีทางออกมีแต่ทางสู้อย่างเดียวแล้วสติปัญญาเกิดเราได้หลักสักวันหนึ่งเท่านั้น ทีนี้ความเข้มแข็งความอาถรรพ์มันเกิดขึ้นเองความอดความทนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่าเป็นความดีที่จะสนับสนุน สติปัญญาให้เป็นเครื่องแก้กิเลสแล้วมาพร้อมๆกัน นี่เป็นหลักสำคัญ เราสอนหมู่เพื่อนสอนด้วยความจริงใจและเคยปฏิบัติมาอย่างไรเอานิสัยนั้นแหละมาสอนหมู่เพื่อนเพราะเคยได้ผลอย่างนั้น จะสอนแต่อ้อยอ้อยเอาแล้วแต่จะเป็นไปอย่างนี้เราไม่เคยได้ผลได้ประโยชน์เคยปฏิบัติมาเป็นอย่างนั้น ธรรมดาธรรมดาบางทีเรา ยังทำให้ยังต้องคิดถึงหมู่ถึงเพื่อนแล้วเอามาวินิจฉัยไข้ครวญดูเอ๊ะเวลาอยู่กับหมู่เพื่อน ในขณะที่อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่เรา ตอนที่จิตของเรายังไม่ได้หลักได้เกณฑ์อะไรเลย กำลังฟุ้งเฟ้อเหิมวุ่นวายทั้งที่มุ่งไปหาของจริงกับท่านแต่กิเลสมันไม่ได้มุ่งหาของจริงกับเรามันก็เดินตามแถวกิเลสเมื่อเป็นเช่นนั้นไปอยู่กับท่านมันก็ฟุ้งซ่านวุ่นวายอยู่อย่างนั้นเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ภายในตัวเองมันน่าอายจะตายไปแต่ก็จะทำยังไงมันสุดวิสัย เราก็พยายามทำความภาคความเพียรกลางคืนบางคืนไม่นอน ฝันตลอดรุ่ง เดินจงกรมเอามันตั้งแต่ฉันจังหัน ฟาดจนเที่ยง ฉันจังหันแล้ว มันก็ไม่เรื่อง ต้องให้คิดหมู่ดูหมู่เพื่อน หมู่เพื่อนนั่งทำนั่นทำนี่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กไปอยู่ธรรมดาเอ๊ะหมู่เพื่อนท่านก็ไม่เห็นถ้าพูดถึงเรื่องความภาคเพียรเราดูอาการภายนอกของท่านก็ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่นะ ท่านทำไมจึงได้มีความอยู่สบายเป็นสุขให้เรานี่ความภาคเพียรก็แทบล้มแทบตายแต่ทำไมจิตใจเราถึงร้อนเหมือนฟืนเหมือนไฟ นี่เราจะเอาแบบท่านมาใช้จะเป็นยังไง ความสอบความแสวงหาความเทียบหาเหตุหาผลหาหลักความจริงมันคิดนะจิต มาทดลองดูวันสองวันโอ้ยกิเลสมันยิ่งโหมหน้าเข้ามาไม่ทราบว่าทางด้านไหนต่อด้านไหนโอ้ยไม่ได้นั่นเอาละนะที่นี่นะเราลองทดลองดูนี่ยิ่งเป็นการหมอบต่อกิเลสให้มันเหยียบย่ำทำลายเอาเป็นอย่างนี้ไม่ได้นิสัยเรา กิเลสมันไม่ได้ชอบ กิเลสมันไม่ได้สงบด้วยวิธีนี้ ก็ ฟิตทันทีกลับหลังปั๊บทันทีอย่างนั้นแหละที่นี่เป็นอยู่อย่างนั้น เรื่องความเปลี่ยน อยู่เฉยไม่เคยไม่อยู่ ดูทำไม เอากันอย่างนั้น มันหยาบนิสัยของเรามันหยาบเราก็พูดมันหยาบต้องหนักสำหรับผมเองนี่หนักมาก หากว่าจะทำรู้คำไปธรรมดาธรรมดาอยู่ไป นั่งไปนอนไปคุยกันไปก็หมู่เพื่อนแล้วท่านั้นมันไม่ได้เรื่อง เหมือนกับตะลุมบอลหันหน้าหนีไม่ได้ หลับตาพิษเดียวหมัดมาแล้วหมัดกิเลสมันเร็วยิ่งกว่าอะไร ต้องในหมุนกันติ้วติ้ว ไม่เอาเนี่ยนิสัยอย่างนั้นไม่ได้แล้วกับเรานี่ไม่สมควรกันเรามันหยาบเอาก็เอาให้มันขั้นหยาบตามเรื่องของเรานี่มันก็ฟาดมันไปตามเรื่องนั่นแหละ เมื่อเป็นเช่นนั้น ซึ่งเราดำเนินมาโดยตลอดมันมีแต่วิธีการอย่างนี้ทั้งนั้นแล้วจะมาสอนหมู่เพื่อนให้รุ่มดอนดอนแต่เอานะดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ผมสอนไม่ได้ จึงทำให้ เข้าใจในเรื่องครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นอาจารย์สอนหมู่คณะ มีท่านอาจารย์มั่นเป็นต้น เผ็ดร้อนมากทีเดียว เราพยายามสืบสอบตั้งแต่ท่านดำเนินปฏิปทา เบื้องต้นมาเรื่อยมาหมู่เพื่อน ทั้งหลายอาศัยอยู่กับท่านทีละ40 50นั่นน่ะไม่ใช่น้อยนะในเบื้องต้นที่ท่านยังไม่ได้ไปเชียงใหม่ ท่านเผ็ดร้อนมากทีเดียว ไล่พระหนีนี่มากมาย ผมได้มาเก้อกังๆมาทำอะไรผิดๆพลาดแล้วท่านไล่หนีเลยคำว่าไล่หนีเนี่ยคือท่านรำคาญไม่ได้หมายถึงเราผิดที่เขาบทวินัย เยียวยาไม่ได้หรือเข้าสงฆ์ไม่ได้ไม่ได้หมายอย่างนั้นท่านรำคาญธรรมดานี่แหละ คือไม่อยากเห็น อึดอืดอาอาดเหนื่อยหน่ายอะไรผิดนั่นพลาดนี่ด้วยความไม่ตั้งใจ เผลอเลอเลอเมื่อเมื่อมองมองอะไรอย่างนั้น ไล่หนีเรื่อยๆนี่เราทราบมาโดยลำดับลำดับ นั่นฟังที่ท่านเป็นยังไงเพราะท่านไม่ใช่บุคคลประเภทนั้นท่านเอาจริงเอาจังทุกอย่าง เมื่อเป็นเช่นนั้นกิริยาที่ออกมาก็ออกมาจากนิสัยจึงต้อง แสดงอย่างเด็ดๆเผ็ดๆร้อนๆอยู่เสมอ ถึงกระทั่งท่านมรณภาพ มีนิสัยอย่างนั้นเรื่อยมา มีละ ยังไม่มี เพราะท่านไม่เห็นคุณค่าของความ ว่า จะเป็นอาจเป็นธรรมให้แก้กิเลสคนได้ มีเรื่องขนาบทาบทามลงไปขนาบกิเลสนั่นเองปลุกใจผู้มาศึกษาให้มีกำลัง ท่านอาจารย์ขานี่ก็ฟังเลย เผ็ดร้อนขนาดไหนสอนพระสอนเณรดุพระดุเณรนี่แหลกเลย เพราะนิสัยท่านเป็นอย่างนั้นเอาจริงเอาจังเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ ทำความเพียรวันหนึ่ง มีทำทานกรมไว้3 แห่งก็มี ฉันอาหารเสร็จแล้วไปเดินสายนี้จนกระทั่งนู่นเที่ยง หยุด แล้วพักผ่อนหน่อยนึงแล้วตอนบ่ายลงเดินจงกรมสายนี้จนค่ำบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม ที่นี่พอตกมืดมาเดินจงกรมอีกสายหนึ่ง นี่บูชาพระสงฆ์ เอาจริงเอาจังคาดเคลื่อนไม่ได้ อันนี้เป็นเอาท่าใดอย่างนั้น นั่นเอาจริงท่านมีความสัตย์ความจริงทุกข์ก็ทุกข์ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ถอย ในการแก้กิเลสเพราะกิเลสทำให้เกิดทุกข์นี่ แล้วการแก้กิเลสมันจะไม่มีทุกข์บ้างยังไงมันต้องมีเป็นธรรมดา เอาจริงเอาจัง เขาดูถูกเหยียดหยามศาสนาก็ดูถูกเหยียดหยามเราผู้ปฏิบัติไม่โกงตามหลักธรรมหลักวินัย ทำที่น่าดูถูกน่าตำหนิเขาจึงตำหนิเราจะไป ตำหนิเขาหรือว่าเขาทีเดียวมันไม่ถูกเราต้องเล็งตัวเราถ้าเราดีอยู่แล้วเขาจะตำหนิมาสักกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนปากก็ตามเถอะ มันเป็นลมปากเท่านั้นนะมันไม่ได้มากระเทือนเราเพราะเราดีอยู่แล้วมันจะถูกได้ไง สำคัญที่เรานี่เป็นผู้ที่รู้เรื่องอะไรยิ่งกว่าใครในตัวของเราเอง พยายาม แก้ไขตรงนี้ การพิจารณาก็ให้ย้ำแล้วย้ำเล่า ดูให้เห็นชัดเจนในขณะที่จะพิจารณาทางด้านปัญญา เที่ยวกรรมฐานข้างบนข้างล่างอยู่ในสกลกายนี่ ขึ้นเบื้องบนลงเบื้องล่างด้านขวางสถานกลาง รอบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เข้าใจไม่ให้มันหนีจากนี้ใจ ไม่เที่ยวไปพอแล้วเที่ยวไปรอบโลกธาตุไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรที่นี่จะเที่ยวรอบธาตุรอบขันธ์อันนี้ ซึ่งเป็นกองวัฏฏะใหญ่โตขนาดไหนมันเคยสั่งสมมาเป็นเวลานานจะเที่ยวรอบ วัฏจักรซึ่งมีอยู่ในขันธ์อันนี้ ด้วยสติด้วยปัญญาศรัทธาความเพียรของเรา บังคับลงไปไม่ให้มันไปไหน มันจะพ้นไปได้ยังไงเราเคยเห็นผลแล้วในการบังคับจิตอย่างโลดโผนเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายมันจะไปไหนวะจิตนี่วะ พอตั้งท่ากันเอาคิดไปไหนเอาไปสิวะ <coughs> บางทีตามนะเอาจะคิดอะไรเอาคิดออกมา พอคิดมาปั๊บจับปุ๊บเลยตามกันค้นกันพิจารณากันชี้แจงเหตุผลให้มันทราบทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งจิตยอมจำนนอ้าวจะไปไหนอีกหรือถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามาเข้ามาถึงร่างกายกำหนดพิจารณาร่างกายอีกทีหนึ่งหมุนติ้วลงเลยนั่น มันพ้นความทรมานไม่ได้เพราะจิตมันผาดโผน เรื่อง การประพฤติปฏิบัติ เรื่องความภาคเพียรต้องผาดโผนด้วยการสติปัญญาต้องผาดโผนไม่เช่นนั้นไม่ทันกับกิเลสตัวผาดโผน กิเลสหนักมือแล้วต้องหนักมือยิ่งกว่ากิเลสกิเลสถึงจะหมอบ ถ้าเพียงเสมอกันก็เพียงย้ำๆกันไปเท่านั้น ต้องหนักกว่ากิเลสกิเลสก็หมอบนี่ก็ได้เห็นเหตุเห็นผลประการหนึ่งแล้วอ๋อจิตนี่พ้นจากการฝึกการทรมานไม่ได้มันจะ พยศขนาดไหนก็เถอะถ้าลงได้ตั้งท่าพยายามที่จะ ทรมานกันแล้วพ้นไปไม่ได้เชื่อ ชัดถนัดใจ เพราะได้ทำแล้วและได้เห็นผลอย่างนี้ประจักษ์แล้วเป็นสักขีพยานอันหนึ่ง หาอุบายพิจารณา เวลาจะพิจารณาทางด้านปัญญาก็หาอุบายพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงเรียกว่าปัญญา มีแต่ครูบาอาจารย์หยิบยื่นให้หยิบยื่นให้แล้วหลุดไม้หลุดมือไปก็ไม่ได้เรื่องเรื่องราวเจ้าของคิดเองก็ไม่ได้เวลาท่านสอนก็ยึดเอาไปไม่ได้มันจะได้ประโยชน์อะไร ถึงคราวที่จะทำให้มันสมาธิก็เอามันอยู่ในนี้มันไม่ได้เป็นสมาธิในจิตโดยเฉพาะมันเป็นสมาธิอยู่ภายในร่างกายไม่ให้มันหนีเนี่ยบังคับอยู่ในส่วนร่างกายนี่มันเป็นสมาธิอยู่ในขั้นนี้ ขั้นร่างกายขั้นธาตุขั้นขันธ์นั้นนี้ออกจากนั้นเข้าไปในเป็นสมาธิอยู่ภายในจิตสงบแน่วนั่น มีหลายพักหลายตอน โดยอุบายปัญญาของเรานั่นที่พิจารณา ทุกวันนี้อายุขนาดนี้มันยิ่งเป็นเหตุในพิจารณา ให้ควรเทียบเคียงเหตุผลถึงเรื่องโลกเรื่องธรรมเรื่องผู้คนสัตว์ทั้งหลาย มันไม่อยู่แล้วจิตถึงเวลามันจะพิจารณาแล้วมันแยกแยะไปหมด ถึงเรื่องสาระสำคัญในโลกนี้ที่โลกทั้งหลายอยู่กันยังไง ทำไมจึงเพลิดจึงเพลินกันนักหนาไม่ลืมให้รู้เนื้อรู้ตัวลืมเนื้อลืมตัวอยู่ทั้ง แก่ทั้งหนุ่มทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพศหญิงเพศชายแม้จะสุดเพศแล้วบวชก็ตัวเก่งไปคนละทิศละทางมันเป็นเพราะเหตุใดโลกนี้มันถึงได้ติดข้องกันนักหนามาพิจารณา เทียบเคียง แยกนู้นแยกนี้ไปถึงวัตถุต่างๆไปหมดจนทั้งถึงเงินถึงทองเข้าของสมบัติเป็นแก้วแหวน เพชรนิลจินดามาพิจารณาทั้งหมดมันก็มีตั้งแต่เรื่องแร่ธาตุ อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นวัตถุอันหนึ่งหนึ่งเท่านั้นไม่เห็นมีคุณค่าเหนือกันอะไรนักหนาตามหลักธรรมชาติเลย มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วทำไมเราจึงต้องติดกัน นักหนานี่ นี่จะอยากเจริญเจริญอย่างที่เมื่อเช้าที่เขามากราบนี่เขามาขอพรสองคนที่มาจากนครปฐมอ่ะ ขอพรอะไรการค้าขายมีความเจริญเนาะเจริญจิตใจที่อยากให้ตั้งแต่เจริญทางการค้าการขายหัวใจไม่อยากให้เจริญบ้างเลยนี่ปัญหาก็ไปแล้ว หัวใจเจริญเถอะนะว่าถ้าลงหัวใจเจริญเนี่ยอะไรจะเจริญอะไรจะเสื่อมมันไม่วิตกวิจารมันสบายอยู่ตลอดเวลาถ้าหัวใจเจริญแต่หัวใจมันไม่มีความเจริญมีแต่ความเสื่อมมีแต่เป็นฟืนเป็นไฟอะไรจะเจริญก็เถอะ มันไม่พ้นจากไฟเผาตัวอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ รักอย่างนี้อย่างนี้ พิจารณาเต็มความสามารถนั่นแหละ ถึงเวลามันจะพิจารณามันเอาจริงเอาจังนั่งคนเดียวเงียบๆอย่างนี้จิตมันเหมือนกับน้ำซับน้ำซึมมันไหลลินมันละเอียดละออมันแยกมันแยะมันไปทั่วโลกธาตุ จะว่าจะหวังจะเอาประโยชน์อะไรก็ไม่ใช่นะ มันผิดกันกับแต่ก่อนแต่ก่อนพิจารณาอะไรนี่แต่เพื่อจะถอดจะถอนจะแก้จะไขจะตัดจะฟันมันขาดสะบั้นออกจากตนเพราะสิ่งนั้นมันเป็นข้าศึกทั้งนั้นกับจิตที่เป็น สิ่งที่มีอยู่ภายในจิตนี้เป็นข้าศึกเมื่อข้าศึกข้างในข้างนอกมันเข้าประสานกันแล้วมันก็เหมือนกับไฟกับเชื้อนั่นเองเมื่อเข้าประสานกันแล้วปั๊บมันก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา เราก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นไม่มีเวลาพิจารณาแยกแยะตามหลักความจริงธรรมดาธรรมดา ทีนี้มันมีโอกาสแล้วมันก็เป็นของมันเอง อยู่คนเดียวไปคนเดียวเดินบิณฑบาตนี่ก็เหมือนกันเพราะจึงไม่เกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อน มีใครเดินตามหลังซุบซิบซิบมันพิจารณาไม่สะดวกมันเป็นตามจริตนิสัยของเรานี่เอง ไม่ได้คุ้นกับอะไรไม่คุ้นกับใครทั้งนั้น แม้แต่ธาตุแต่ขันธ์นั้นอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นคุ้นกันไม่ว่าอะไรจะกลับไปคุ้นกับผู้ใด หากเวลาจะพิจารณาธรรมในแง่ใดนี่มันก็สะดวกเดินไปกำหนดไปพิจารณาไป เรื่อย มันรื่นเริงบันเทิงไปในจิต พอได้ความได้ความแล้วมันก็ปล่อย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 ไปเรื่อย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  เรื่องพิจารณาเรื่องโลกเป็นอย่างนั้น โลกใครก็อยากแต่จะเจริญเจริญการค้าการขายเจริญด้วยเงินด้วยทอง ด้วยการทำมาหาเลี้ยงชีพให้มีความเจริญเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เจริญด้วยความมีหน้ามีตา นี้แต่อยากเจริญไปงั้นหัวใจไม่เคยคำนึงที่ว่าอยากให้มันเจริญซึ่งเป็นจุดใหญ่จุดสำคัญแท้ๆแห่งความเจริญแห่งความเหมาะสมแห่งความสมหวังไม่สนใจอยากจะให้เจริญมีแต่อยากให้นั้นเจริญอย่างนี้เจริญมันเป็นความสุขขนาด ความเป็นความสุขอะไรบ้าง มันมีแต่ฟืนแต่ไฟมาเผาตัวนั่นแหละคือ หาเกาในที่ไม่คัน นี่ ยกมาเป็นคติให้หมู่เพื่อนทั้งหลายพิจารณา โลกทั้งหลายต้องการความเจริญด้วยวัตถุนั้นวัตถุนี้ นาก็ยังมีสักกี่ร้อยกี่พันแปลง ตึกรามบ้านช่องก็มีสักกี่ร้อยกี่พันชั้นมีสักกี่แห่งมีตลาดลาดเลเต็มไปหมดโรงแรมโรงแถวนะให้มีตั้งแต่ของเจ้าของไปหมดไปที่ไหนให้มีแต่ของทั้งหมดทั้งแผ่นดินนี่ว่าเจริญเจริญมันบ้าวัตถุรู้จักจิตมันเป็นบ้านั่นแล้วหาความสุขได้ยังไงมันไม่ได้ หลงอารมณ์ไปเฉยๆหลงลมไปนั่นแหละ อารมณ์ แต่ใจมันไม่เจริญก็ จะมีเท่าไรมันก็เท่านั้นแหละไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นใจจึงเป็นของสำคัญ พยายามปรับปรุงจิตใจโลกถ้าว่ามีธรรมภายในจิตใจแล้ว วัตถุเจริญภายในจิตใจก็เจริญวัตถุเหล่านั้นสมบัติเหล่านั้นก็เป็นประโยชน์ แก่ผู้มีธรรมอันเจริญภายในจิตใจ หรือผู้มีธรรมในใจ สมกับมีสมบัติแท้ ถ้าไม่มีธรรมแล้วก็อย่างว่า นี่เราไม่ได้มุ่งอะไรกับเรื่องโลกเรื่องสงสารนั้นมีแต่จะทำจิตใจให้เจริญอย่างเดียวเท่านั้นทำไมมันจึงเป็นไปไม่ได้การปฏิบัติศาสนาเพื่อความเจริญของใจล้วนๆภาคปฏิบัติเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นมีตั้งแต่อุบายวิธีการนึกงานที่จะทำจิตใจให้มีความเจริญขึ้นมาทำไมจิตใจมันไม่เจริญมันเป็นเพราะเหตุไรถ้าไม่ใช่เพราะความขี้เกียจขี้คร้านอ่อนแอ ความสะเพร่ามักง่ายเข้ามาเหยียบย่ำทำลายอยู่ตลอดเวลาจนกลายเป็นนิสัยเข้ามาบวชแล้วก็ ไม่ปล่อยไม่ละนิสัยอันเป็นกิเลสตัณหาอาสวะนั้นยังเอาเข้ามาเหยียบย่ำทำลายหัวใจของพระอยู่มันในเรื่องอะไร ทำไมไม่เอานิสัยของพระพุทธเจ้ามาใช้ นิสัยของสาวกมาใช้ท่านเปลี่ยนแปลงหมดมาจากฆราวาสเจ้าเรือนจะเป็นเศรษฐีกดุมพีพระราชามหากษัตริย์พอก้าวเข้ามาสู่วงพระศาสนา เนี่ย บรรพชาสมบทใน พระพุทธในศาสนาแล้วดำเนินตามหน้าที่นั้นเลยด้วยความมุ่งมั่น อดทนต่อกิจการของตนคือความพ้น คือความหลุดพ้นท่านจึงหลุดไปพ้นไปพ้นไปพ้นไปเรื่อยๆนั่นผลปรากฏขึ้นมา จิตไม่เจริญมันจะพ้นได้หรือพ้นจากกิเลสได้หรือจิตต้องเจริญเจริญเป็นลำดับดับจนกระทั่งถึงเจริญเต็มที่แล้วปล่อยวางได้โดยสิ้นเชิง นี่เพราะใจเป็นของสำคัญเลิศด้วยใจสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายเลิศด้วยใจทุกสิ่งทุกอย่างมีใจเป็นสำคัญอยู่ที่จุดนี้อย่าละอย่าถอนอย่าปล่อยอย่าวางอย่าเหยียบ ย่ำทำลายจุดนี้ไปอย่ามองข้ามไปให้ดูให้ดี ตรงนี้เป็นจุดที่เจริญที่เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดตามหลักธรรมหรือตามหลัก แห่งความถูกต้องทั้งหลายที่บรรดานักปราชญ์ทั้งหลายที่ท่านได้รู้แล้วเห็นแล้วท่านสอนลงในจุดนี้ ให้พากันจับจุดนี้ให้ดีอย่าเห็นสิ่งใดวิเศษวิโสยิ่งกว่าใจ ซึ่งจะทำให้วิเศษขึ้นมาได้ เอาแค่นี้อาจารย์ปัญญาอธิบายให้ฟัง